โรงเรียนบ้านโคกล่าม ตั้งอยู่ที่ บ้านโคกล่าม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด บ้านโคกล่าม ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยแกนนำของท่าน ดอกเตอร์ชัยยา วิญญาสุข ปัจจุบันมีครูประจำการทั้งหมด แปด คน อัตราจ้างทั้งหมด สี่ คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านทรัพยากรบุคคล โรงเรียนบ้านโคกล่าม มีครูผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนเพียงพอตามเกณฑ์ ครูมีวุฒิตรงตามวิชาที่สอนและมีความถนัด มีคุณลักษณะตามจรรยาบรรณวิชาชีพคุรุสภา ครูมีการรายงานผลการเข้าร่วมการอบรม และการรายงานผลประจำปี ผู้บริหารมีภาวะผู้นำและมีความสามารถในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโครงการบริหารจัดการที่ชัดเจน ปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการ และมีการติดตามตรวจสอบประเมินผล ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ด้านเทคโนโลยีและงบประมาณ โรงเรียนบ้านโคกล่าม มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นสะอาดสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีอาคารเรียนที่มั่นคง ห้องปฏิบัติการ สนามเด็กเล่น แปลงเกษตร มีอาคารที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย แหล่งเรียนรู้หลากหลายมากมาย ทั้งในโรงเรียนและนอกห้องเรียน ด้านองค์ประกอบที่สาม ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโคกล่าม มีการบริหารจัดการโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม มีการจัดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง หลากหลาย และส่งเสริมความต้องการทางวิชาการของผู้เรียน มีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาการเขียนภาษาไทย การอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมการอ่านคล่องเขียนคล่อง กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ โครงการส่งเสริมสุขภาพ ทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์และแข็งแรง มีการจัดระบบช่วยเหลือดูแลผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมและทั่วถึง องค์ประกอบที่สี่ ด้านกระบวนการเรียนรู้ ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีแบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน แบบบันทึกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมชุมนุม ให้นักเรียนได้เลือกตามความถนัดและความสนใจ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะเป็นการสอนในรูปแบบ on hand ออนไลน์ องค์ประกอบที่ห้า ด้านประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการสถานศึกษาของสถานศึกษา มีการติดตามผลและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่หก ด้านผู้เรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ใช้ข้อมูลนักเรียนในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลาย กิจกรรมผู้เรียนตามความสนใจของผู้เรียน มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงในการเรียนการสอน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้ความทักษะ มีความรู้ทักษะตามมาตรฐานหลักสูตรสถานศึกษา องค์ประกอบที่เจ็ด ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกร่าม เป็นสถานศึกษาที่ได้รับการยอมรับจากชุมชน สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นแบบอย่างและให้ความช่วยเหลือแก่ชุมชน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน และมีการแสวงหาความร่วมมือ ใช้ทรัพยากรจากชุมชนได้เป็นอย่างดี โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชนและสถานศึกษาอื่น ตัวอย่างเช่น ได้รับรางวัลพระราชทานบ้านวิทย์น้อย เป็นโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี